โรงเรียนบ้านน้ำก้อ ชื่อเดิม โรงเรียนบ้านน้ำก้อ ราชประดิษฐ์วิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยใช้วัดศรีชมชื่น เป็นที่ทำการสอน ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านน้ำก้อ ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลน้ำก้อ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบหก ไร่ หนึ่งงาน หกสิบ ตารางวา หมู่บ้านในเขตบริการ จำนวน แปด หมู่บ้าน หมู่ที่หนึ่ง บ้านห้วยปูน หมู่ที่สอง สาม สี่ และห้า บ้านน้ำก้อใหญ่ หมู่ที่หก บ้านน้ำก้อโปร่ง หมู่ที่สิบสอง บ้านห้วยเป้าบ่อคำ หมู่ที่สิบสาม บ้านเหมืองใหม่พัฒนา เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ห้องเรียน สิบสอง ห้องเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่คุณภาพและคุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์ เก่ง ดี มีวินัย ด้วยระบบลูกเสือ เอกลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้ขอบคุณ จำนวนบุคลากร สิบแปด คน ข้าราชการครู จำนวน สิบห้า คน เจ้าหน้าที่ธุระการ จำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรง จำนวน หนึ่ง คน บริหารงานโดย นายจงจรูญชัย อริยดิบ ผู้อำนวยการโรงเรียน จบการศึกษาปริญญาตรี สาขาวิชาเอก สังคมศึกษา ปริญญาโท การบริหารการศึกษา บรรจุครั้งแรก วันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ณ จังหวัดระยอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแก่งเตา อีปุ่ม อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำก้อ วันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษียณอายุราชการ วันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัล ต้นแบบลูกเสือ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัล โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รางวัล โรงเรียนที่มีการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา และสามารถบริหารจัดการคุณภาพระดับยอดเยี่ยม ไอ คิว เอ Award สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัล รูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลงานวิธีปฏิบัติ หรือแนวทางการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice รางวัลวิธีการปฏิบัติที่ดี Best Practice หรือนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้านการบริหารจัดการระดับยอดเยี่ยม รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลครูดีศรีเพชรบูรณ์ สอง ครั้งที่ สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับยอดเยี่ยม ประเภทข้าราชการครู ผลงานระดับดีในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ด้านการศึกษาปฐมวัย ครูผู้สอนในการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่นี่น้ำก้อแลนด์ ดินแดนแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่วิถีการสร้างคนดีสู่สังคมอย่างยั่งยืน